จำเลขนี้ไว้ให้ดีนะครับ เลข 33 ดูช่อง 3 HD กดเลข 33 ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่อาโบเล็กค่ะ
และผม PR ในเผือกนะจ๊ะ พบกับรายการ PR รูปแบบใหม่ สั้นกระชับรู้เรื่อง
ที่จัดเต็มสาระและเรื่องที่คุณไม่ควรพลาดทุกวันจันทร์กับรายการ
PR3 Talk
Happy Valentine นะคะในเผือกแล้วก็คุณผู้ชมด้วยค่ะ
เช่นกันครับ Happy Valentine ครับคุณโบเล็ก
เอ๊ว่าแต่วันวาเลนไทน์พาสาวที่ไหนไปทานข้าวคะ
สาวใหญ่เลยล่ะครับผม
ใครล่ะคะในเผือก
จะใครล่ะครับก็คุณแม่ผมเองไงครับ
แหมเป็นลูกที่น่ารักจริงๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ช่วงจ้าจ๋าสาวPRข่าวแรกกับพิธีบวงสรวงละครเรื่องใหม่2เรื่อง2รสจะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวี4ช่อง 3 ร่วมกับบริษัทโซนิกบูม 2013 จำกัดบวงสรวงละคร2เรื่องโดยเรื่องแรกดวงใจพิสุทธิ์นำทีมผู้จัดละครคุณชุดาภาจันทเขตและผู้กำกับการแสดงคุณโอ๊ตวรวุฒิพร้อมด้วยดารานักแสดงอาทิสนยุค แยมมัธิรา เขมนราวิทย์อุ้มอิสยา เจี๊ยบพิจิตรา และนักแสดงเด็กวัยใสมาเรียทิพรดารถบัสภัคพล ดวงใจพิสุทธิ์เป็นเรื่องราวความวุ่นวายและความน่ารักของเพื่อนบ้านทั้งสองชี้นานางอาศัยอยู่ในบ้านกับหลานชายจอมซนวัยกะล่อน ทั้งคู่หยอกล้อเล่นกันเสียงดังท่ามกลางความสนุกสนาน แต่ทว่ามันเป็นปัญหาทำให้เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงไม่พอใจ อย่างฮัทอาจารย์หนุ่มมหาลัยสุดหล่อที่อยู่กับหลานสาวที่น่าเอ็นดู ความโกลาหลยิ่งเกิดขึ้นเข้าไปใหญ่เมื่อเด็กทั้งสองบ้านสนิทสนมกัน จุดประกายทำให้ทั้งสองบ้านต้องเข้าหากัน เรื่องวุ่นวายจะเป็นอย่างไรต้องรอติดตามชมนะคะ และเรื่องสุดท้ายบัลลังก์รักคู่จิ้นนำทีมผู้จัดละคร คุณก้องปิยะ ผู้กำกับการแสดงเต็งนภาดล พร้อมด้วยทีมนักแสดงอาทิแพทริกชานนท์ นิ้งชัญญา สายรับวีรชัย พลอยภัทรากร เกลเวทกา บัลลังก์รักคู่จิ้นเป็นเรื่องราวของอาณาจักรรัตนบุรีรมย์ที่กำลังจะคัดเลือกเจ้าชายรัชทายาทมาขึ้นครองราชย์แต่มีเหตุการณ์บางอย่างขึ้น เมื่อเจ้าชายรัชทายาทลำดับที่1เจ้าชายเพชรพิสุทธิ์ถูกกลุ่มชายลึกลับไล่ล่าจนเจ้าชายต้องตกหน้าผาจนเสียชีวิตทำให้เรื่องราวของเจ้าชายต้องปิดบังเป็นความลับเพื่อสืบหาข้อเท็จจริง เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต้องห้ามพลาดนะคะ และถ้าโบเล็กทราบวันและเวลาออกอากาศเมื่อไหร่จะรีบมาบอกคุณผู้ชมทันทีเลยค่ะ ใครที่ชอบเซลฟี่ฟังทางนี้โบเล็กมีกิจกรรมดีๆจากรายการวีซ่าคูเจแปนเก่งยกครัวทัวร์ยกบ้านไปชมกติกากันเลยค่ะ วีซ่าคูเจแปนเก่งยกครัวทัวร์ยกบ้าน รายการเกมโชว์สาระเพื่อการเรียนรู้และการท่องเที่ยว ที่จะทำให้ทุกครอบครัวมีสิทธิ์ได้ไปเที่ยวกันยกบ้าน เที่ยวฟรี กินฟรีที่ประเทศญี่ปุ่น เพียงแค่ถ่ายรูปคุณหรือเซลฟี่รูปตัวคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นที่ประเทศญี่ปุ่น หรือที่ห้าง ร้านอาหารจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยที่ตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นก็ได้ จะถ่ายเดี่ยวจะแพ็คคู่ หรือจะเป็นก๊วนจะมาเป็นแก๊งก็ไม่ว่ากันแค่มีภาพเด็ดๆ พร้อมคำบรรยายใต้ภาพ แค่นี้ก็มีสิทธิ์ได้รับรางวัลในรายการทุกสัปดาห์ ติดตามอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaitv3.com และสามารถติดตามได้ในรายการ Visa to Japan ออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา 5 โมงตรง ทางช่อง 3 SD ช่อง 28 ค่ะ โบเล็กมีรายการใหม่แกะกล่องของผู้จัดคนสวยพี่แอนทองประสมมาฝากคุณผู้ชม พิธีกรจะแซ่บเวอร์ขนาดไหนไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 นำโดยผู้จัดรายการแอนทองประสม ตามด้วยพิธีกรรายการท็อปดารณีนุชอ้นศรีพันธ์และไก่สมาพล เปิดกล้องรายการเก้งกวางบางชะนี รายการวาไรตี้ทอล์กโชว์ที่เต็มไปด้วยความบันเทิงพร้อมสาระความรู้ และความสนุกสนานอีกมากมาย เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี ซึ่งประเดิมแขกรับเชิญคนแรก เป๊กเปรมณัชดาราพิธีกรผู้ชื่นชอบทางด้านแฟชั่นสไตล์วินเทจทั้งการแต่งตัวและการแต่งบ้าน มาร่วมพูดคุยในรายการอย่างสนุกสนาน ถ้าอยากรู้เป๊กเปรมณัชจะมีเคล็ดลับอะไรนั้น สามารถติดตามชมรายการเก้งกวางบางชะนีได้ทุกวันพฤหัสบดีและศุกร์เวลา 11 นาฬิกาทางช่อง 3 Original และช่อง 33 HD เริ่ม 3 มีนาคมนี้นะคะ พี่เป๊ปนภสิทธิ์ผู้จัดละครมากฝีมือนำทีมนักแสดง fitting ละครเรื่องใหม่ ไฟเปลี่ยนสีจะหล่อและสวยขนาดไหนไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ผู้จัดละครคุณเป๊ปนภสิทธิ์และคุณแอปธัญนพพร้อมด้วยทีมนักแสดงอาทิซีชโยดม มุกกฤษสุดาจ้าจ๋าพิมรตา มา fitting ละครเรื่องไฟเปลี่ยนสี ซึ่งเป็นเรื่องราวของนุ่นนุชชาดา เด็กสาวที่มาจากครอบครัวแตกแยก พ่อของเธอทิ้งไปตั้งแต่เธอยังอยู่ในท้องของแม่ ด้วยเหตุผลที่ว่าแม่ของเธอเป็นนักร้องตามร้านอาหารทำให้คนรอบข้างต่างมองเธอว่าเป็นผู้หญิงที่ไม่ดี และด้วยแรงกดดันทำให้เธอต้องการเป็นที่ยอมรับจากสังคม จนวันหนึ่งเธอได้มีโอกาสมาเป็นนักแสดง นุ่นจะประสบความสำเร็จอย่างที่เธอฝันไว้หรือไม่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต้องรอติดตามชมนะคะ
พบกับผมอีกแล้วนะครับกับช่วง Insight กับนายเผือกนะครับ วันวาเลนไทน์นี้นะครับนอกจากจะนึกถึงช็อกโกแลตและดอกไม้แล้ว ก็ยังต้องนึกถึงเพลงเพราะๆอีกนะครับ นี่ก็เป็นหน้าที่ของผมที่จะไปเผือกให้ผู้ชมได้รู้ว่าเหล่าดาราเนี่ยถ้าถึงวันวาเลนไทน์แล้วเขาจะนึกถึงเพลงเพราะๆอะไรกัน จะรอช้าทำไมล่ะครับ ไปชมกันเลย
สำหรับวันวาเลนไทน์ที่จะถึงนี้นะครับผมถ้าให้ผมคิดเพลงที่เกี่ยวข้องกับวันวาเลนไทน์นะครับผมก็คิดได้อยู่เพลงหนึ่งนะฮะเพลงเธอคือของขวัญครับผมของพี่สิงโตนำโชคครับ
โอ้ก็เพราะว่าเธอ คือของขวัญที่สวรรค์ ให้มา
เพราะว่าเพลงนี้เนี่ยบ่งบอกถึงความเป็นความรักความเป็นคู่รักได้ดีมากครับถ้าจะเป็นรถยนต์ท้องถนนก็คือฉันหากถ้าเป็นพระจันทร์แน่นอนฉันต้องเป็นดาวอะไรประมาณนี้เธอคือของขวัญครับผมสวัสดีครับ
ครับสำหรับวันวาเลนไทน์นะครับก็จะคิดถึงเพลงลมหายใจครับ
ในวันวาเลนไทน์นะคะ คุณจะนึกถึงเพลงอะไร ถ้าเป็นเดียนะคะ เดียนึกถึงเพลงรักคุณเข้าแล้วค่ะ ของพี่บอยพี่ปอ
รักนี้เป็นของขวัญที่เธอได้รับได้รู้ว่าใจของฉันแม้คืนวันจะเปลี่ยนแปลงสักแค่ไหน
ค่ะ เพราะว่ามันเป็นเพลงที่ฟังได้เรื่อยๆนะคะ เป็นเพลงรักที่ฟังแล้วรู้สึกว่ามีความสุขค่ะ
และก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการที่จัดของรางวัลสุดพิเศษมาฝากแฟนๆอีกเช่นเคยกับช่วง
พี่อาจัดไป และถ้าใครนะครับอยากได้โปสเตอร์สวยๆจากละครนะครับ เพียงเข้าไปที่
เว็บไซต์ thaitv3.com/ กิจกรรมช่อง 3
และสำหรับวันนี้นะครับเราสองคนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ พบกับเราวันไหนนะครับ
ทุกวันจันทร์เวลา 2 ทุ่มทาง
thaitv3.com ครับ
คุณผู้ชมทุกท่านครับ ฝากด้วยนะครับ ครัวคุณต๋อยเอ็กซ์โปครับ ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่รวมร้านอาหารเกือบ 100 ร้าน และที่สำคัญที่สุดคือทุกร้านอร่อยจริงๆ ถ้าไม่อร่อยไม่สามารถมาออกรายการครัวคุณต๋อยได้ แล้วก็ราคาก็สมเหตุสมผลและที่สำคัญที่สุดประหยัดเวลานะครับ มาที่เดียวสามารถรับประทานได้เป็นร้อยเมนู ต้องมานะครับ วันที่ 19 20 21 กุมภาพันธ์นี้ที่ The EmQuartier ตั้งแต่ 10โมงครึ่งถึง 3 ทุ่มครับ มาเร็วๆนะครับ